เพื่อนๆครับ Presentation เนี่ยมีกี่แบบครับ
ของพี่
อ๋อ
เพื่อนๆที่กำลังจะตัดสินใจทำ Presentation งานแต่งอยู่อาจจะสงสัยว่าเฮ้ย Presentation มีกี่แบบทำแบบไหนดีแบบไหนยากแบบไหนง่าย วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทุกแบบแบบละเอียด มาเริ่มกันที่แบบแรกครับ สุดยอดคลาสสิก Presentation ทุกคนต้องเคยเห็นนะครับ ก็คือ Slide Show มันก็คือรูปที่เอามาต่อกันประกอบเพลงสักหนึ่งเพลง แค่นั้นจบใช่ครับ ฟังแล้วดูน่าเบื่อ ซึ่งก็นำมาสู่แบบที่ 2 ครับ นั่นก็คือ MV หรือ Music Video ครับ ตามชื่อเลยครับ ก็คือบ่าวสาวเนี่ยส่วนใหญ่จะเลือกเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงที่ทั้งคู่ชอบนะครับ แล้วบ่าวสาวก็เหมือนเป็นพระเอกนางเอกมิวสิกวิดีโอของเพลงนี้ครับ และแบบที่ 3 ครับ รูปแบบสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ก็คือการที่บ่าวสาวมานั่งเล่าเรื่องราวของทั้งคู่ว่าเจอกันได้ยังไงรักกันได้ยังไง ผมเชื่อว่าหลายคนฟังแล้วดูเบื่อแน่นอนเลยใช่ไหมก็เลยไปสู่ในรูปแบบที่ 4 ครับ นั่นก็คือสัมภาษณ์แล้วบวกกับเหตุการณ์จำลอง ถามว่าเหตุการณ์จำลองคืออะไร มันก็คือการที่บ่าวสาวเล่าเรื่องราวนั้นๆ แล้วมีภาพประกอบให้ดู มีเหตุการณ์จำลองให้ดู มันทำให้จากคลิปที่สัมภาษณ์อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยน่าเบื่อทำให้แขกเนี่ยได้เห็นเหตุการณ์ชัดขึ้น มันทำให้สนุกมากขึ้นนะครับ และรูปแบบที่ 5 ครับ ถือว่าเป็นรูปแบบที่ฮิตและนิยมมากที่สุดนะครับนะตอนนี้ก็คือรูปแบบหนังสั้น ใช่ครับ บ่าวสาวจะได้เป็นพระเอกนางเอก เหมือนได้เล่นหนังสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็คราวนี้แหละครับ ได้เปลี่ยนเรื่องราวความรักของทั้งคู่มาเป็นในบทภาพยนตร์นะครับทำให้รูปแบบนี้สนุกมากขึ้น ใส่มุกได้สนุกมากขึ้น แต่ว่ามันอาจจะมีความยากเรื่องของการแสดงนิดนึง แต่รูปแบบนี้ได้รับความนิยมที่สุดครับ เป็นไงกันบ้างครับ ไงเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ แล้วเพื่อนๆอยากรู้ว่าแบบไหนคืออะไร มีรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยพิมพ์เข้ามาถามได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามรักสุขเย็นด้วยนะ